มาเด้อพี่น้องบาดนี้กินข้าวกับต้มปลานำยายเด้อจ้า โอ้ย มีหอดทอดเนื้อพร้อมต้น หลานกินบ่เบิดนะ หลานกินไปโรงเรียนมีซุปมะเขือแถมด้วยจ้า ต้มปลา ทอดเนื้อ ต้มปลายั่วๆเน้นๆจ้า สดฮ้อนๆลวกคอมันกันนะ พี่น้องเอ๋ยมาเด้อมาเด้อ ยายสิมากินในตอนมะเขือเทศจ้ะ แต่ว่าฮ้อน มันสิลวกปากลูกระลูกริ่ง <coughs> โอ้ย มาเด้อขวัญเลย <coughs> ยายสิเป็นนั่น แหดข้อไว้ไว้ <coughs> ขอโทษเด้อพี่น้องเอ้ย สดน้ำเจียง ว่ามันสมัครมันก็บ่แม่นดอกมันเป็นกินบักพริก <coughs> โอ้ยบ่มีหม่องตั้งพี่น้องจ้า ต้มปลาจ้า จักสิกินหยังแน่ละหลายอย่างอยู่ ต้มยำแบบบ้านๆของลาวอีสานต้มแบบลาวๆอีสาน <coughs> ยังกันข้อแถมมาอีกอยู่ ต้มปลาต้มปลา เว้าให้ฟังบ่ทันจบเนาะ ถ้าต้มใส่ผักกาดขาวใส่ผักใส่หยังน้ำเมียดน้ำนี่ เฮ็ดใส่แบบคือ ต้มแบบน้ำพริกเผาพี่น้องเฮาบ่มีพริกเผาเฮาก็เอาพริกป่นมาโขลกๆใส่น้ำปลาผงชูรสเข้าไป อุจุจักหน่อย เฮาอยากใส่บักพริกแดงพริกสดนำเฮาก็ใส่นำใส่ข่าตะไคร้เหมือนเดิม หัวหอมแดงว่าไปบักขามเปียกใส่เข้าไป ยายสิมักกินแบบนั้นว่าบ่เชื่อเฮ็ดถ้าใส่ผักนำเฮ็ดลองเบิ่งเด้อผู้ลางคนก็ สักสมัยแต่กี้เพิ่นเอาแก้วบองใส่นำหม้อเดือดๆเอาแก้วบองลงใส่ข่าใส่ตะไคร้หัวหอมแดงลงไป แก้วบองคือมันมีปลาร้าอยู่นำน่ะ มันถือกับผักกับหยัง แต่ต้มยำมันมีแต่ปลาล้วนๆ อันนี้เราอยากกินผักกินหญ้านำ แซ่บใส่ ผักกาด ส้มผักกาด ขาวได้เบิด ส้มเปรี้ยว นัว เผ็ดก็ว่าไป ตามมัก แซ่บอีหลีพี่น้องเฮ็ดลองเด้อ บางทีไปท่งไฮ่ท่งนานี่ไปได้ปลาได้หยัง มีแต่แจ่วบองไปนี่ ค้างหม้อขึ้นโลด ต้มปลา ใส่ข่าใส่ตะไคร้เข้าไป หม้อฟดเล้งๆ อยู่นำท่งไฮ่ท่งนาเนาะ ปลาลงไป แจ่วบองลงไป โอ้ย มีเกลือมีหยังก็ใส่เข้าไป บักขามบักนาวเสือมี โอ้ย แซ่บ จะลำมาเลย ลืมซุปบักเขือ ยายซุปบักเขือ ใส่ปลาตัวหนึ่งพุ้นตั๊ว เสียดายบ่ใครมีผู้กินนำยายไหม แซ่บ เขือ เฮ็ดหยัง เขือหน่วยใหญ่หวานๆ เฮ้ย ลองมึงซะแล้วก็บ่แซ่บซะแล้ว คำใหญ่ๆ จ้า สดกกโรก โอ้ย มือหยิบแล้วเป็นหยัง นี่ หัวมันต้องคอยกินจ้ะ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง กินข้าวกันจ้า